วันนี้มาจำโครงสร้างเดียวนะ ซึ่งการที่มึงจะมี ing ได้อะครับ มึงต้องมี is am are ครับ นั่นคือ verb to be ครับ การที่มึงจะมี verb ช่อง สาม ed ได้ มึงต้องมี have has had ครับ นั่นคือ verb to have ครับ simple จริงๆ ต้องใช้ verb to do ครับ แต่จริงๆ อันเนี้ยเป็นประโยคบอกเล่า มันจะไม่มี do อยู่ในนี้ เดี๋ยวสอนทีหลังว่าทำไมไม่มี จริงๆ ก็มีได้ และ have been doing เนี่ยก็ต้องเป็น perfect con ก็คือต้องมี verb to have ตรงนี้ก่อน get ปะฉะนั้นพอมึงรู้ตรงนี้แล้วเนี่ย ไปจำโครงสร้างกัน ทีนี้เวลาจำ tense น่ะมันจะมีทั้งหมด สิบสอง tense ไอ้เฮียนี่ดูปวดตาปะดูปวดตาปะง่ายๆครับ tense มีทั้งหมด สิบสอง tense ก็คือแบ่งตามกาลเวลาใหญ่ present past future ปัจจุบันอดีตและก็อนาคต ซึ่งในแต่ละปัจจุบันอดีตอนาคตเนี่ยจะมี สี่ ตัวประกอบก็คือ อันนี้เรียกว่า tense ย่อยเพนเรียกเอง sim con หรือ progressive perfect แล้วก็ perfect con มึง get ปะมันฉะนั้นมันจะมี present sim present con present perfect present perfect con past sim past con past per past perfect con future sim future con นั่นแหละ รวมกันเป็น สิบสอง tense พอมึงเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ย มึงจำไว้ว่า simple tense เนี่ย simple tense เนี่ยจะใช้ verb to do เข้ามาช่วยครับ ส่วน continuous tense เนี่ยเราจะใช้ มึงสังเกตมี ing หมดเลย มึงเห็นปะ continuous มี ing หมด และเราต้องใช้ verb to be ครับ ส่วน perfect เราต้องใช้ verb ช่อง สาม ed ครับ มึงสังเกตมี verb ช่อง สาม ed หมดเลยครับ ไม่ว่าจะเป็น present past และ future perfect ต้อง verb ช่อง สาม continuous ต้อง verb ing และ simple ต้อง verb เฉยๆ มึง get ปะต้อง verb เฉยๆ ทีนี้เดี๋ยวเว้นตรงนี้ให้ เดี๋ยวเติมทีหลัง ส่วน perfect con นั้นก็ต้องมี been บวก verb ing been บวก verb ing been บวก verb ing ทั้งหมด มึง get ปะแค่นั้นเอง ทีนี้ tense ที่ verb ช่วยที่ในการจำโครงสร้าง tense เนี่ยจะมีทั้งหมด สาม ตัว นั่นก็คือ verb to do verb to be verb to have อย่าลืมนะครับ ภาษาอังกฤษไม่ได้มีแค่ หนึ่ง สอง และ สาม นะ มันมี infinitive ด้วย อย่าลืมเด็ดขาด infinitive ต่าง verb ช่องหนึ่งยังไง นี่ไง มันเติม s ได้เห็นปะแต่อันนี้ไม่เกี่ยวคนละตัว อันนี้เห็นปะมี has อันนี้มี have ตัวเดียว get ไหม โอเค ก่อนที่จะไปจำ tense กันเนี่ย เราต้องรู้ก่อนว่าประโยคในภาษาอังกฤษมีประมาณไหนบ้าง นี่คือ affirmative sentence ครับ ประโยคบอกเล่า negative ประโยคปฏิเสธ และ interrogative sentence หรือ question นั่นคือประโยคคำถาม get ไหม ไปดูวิธีการจำโครงสร้าง tense verb to do verb to be verb to have มึงเขียนขึ้นมาครับ ทีนี้ verb to do มีตัวอะไรบ้างครับ เอาแค่ verb ช่อง หนึ่ง ช่อง สอง พอ do does did แล้วก็ verb to do แน่นอนครับ ใช้กับ simple tense ฉะนั้น present sim โครงสร้างคือ verb ช่อง หนึ่ง past sim โครงสร้าง subject บวก verb ช่อง สอง ส่วน verb to be มีตัวอะไรบ้าง is am are was were ครับ เอามาแค่ สอง ช่อง ซึ่งช่อง สอง ก็คือ was กับ were verb to be ใช้กับ continuous อยู่แล้วครับ ถ้าจะมี ing ได้ต้องมี verb to be get ไหม ซึ่ง present con ก็คือการเอา is am are เนี่ยมาใส่ตรงนี้ครับ เห็นปะมันมันเป็น verb ช่องหนึ่งไง มาใส่ตรงเนี่ย present ต้องใช้ verb ช่องหนึ่งครับ is am are แล้วบวก verb ing ส่วน past ก็เอาเป็น was were เนี่ย ง่ายแค่นี้เองครับ บวก verb ing อันนี้ is am are นะ ไม่ต้องเขียนหรอก ต่อไป verb to have ใช้กับ perfect tense ครับ ไม่ว่ามึงจะเป็น present perfect หรือ past perfect หรือ future perfect มึงต้องมี have หมด get ปะตอนนี้เอาแค่ present กับ past ก่อน ช่องหนึ่งคือ have has ช่องสองคือ had มึงวงกลมช่องสองไว้ มึงต้องเอา have has ตรงนี้มาใส่ เห็นปะเป็นของ present ก็ใช้ have has ไปดิ verb ช่องหนึ่ง ส่วน past ก็เปลี่ยนอะไร เปลี่ยน have has เป็น had เสร็จแล้วครับเนี่ยวิธีการจำโครงสร้าง tense อืม ยากปะทีนี้อยากให้แต่งประโยคเป็นเว้ย อยากให้แต่งประโยคเป็นเอาง่ายๆเลย เอาง่ายๆ ก็คือ simple เนี่ยเอาอะไรดีวะ that เอ่อ corgi wags its tail ประโยคนี้ wag แปลว่ากระดิกนะครับ corgi นั้นกระดิกหางตัวเอง เห็นปะอันนี้คือประธาน อันนี้คือ verb ช่องหนึ่งมึงเห็นปะอันนี้คือ tense อะไรครับ present sim ครับ its tail ทีนี้มึงงงปะว่าทำไม simple มันถึงแบบไม่มี do does did เข้ามาตรงนี้วะ เพราะว่าปกติแล้วเนี่ย do does did เราจะไม่ใช้ในประโยค affirmative นะครับ เราจะใช้กับประโยค negative กับ question เท่านั้น ปฏิเสธกับคำถามเท่านั้น ฉะนั้นเวลามึงจะบอกว่า that corgi ไม่ได้ wag its tail เนี่ย มึงก็ต้องพูดว่า that corgi เหมือนเดิม corgi คือหมาชนิดหนึ่งนะครับอันนี้ใช้ verb ช่องหนึ่งครับ มึง get ปะฉะนั้นต้องเป็น present sim ใช้ verb to do กับ does ครับ มึงต้องใช้ do หรือ does ครับ corgi ตัวเดียวครับ verb มันเติม s ครับ มึงต้องเลือกใช้ does ครับ ปฏิเสธต้องมี not อยู่แล้วครับ มึงใส่ not เข้าไปครับ แล้วเปลี่ยน verb ตัวเดิมตัวนี้ที่มันมี s เป็น verb infinitive ก็คือ wag its tail เหมือนเดิม จุด อันนี้คือประโยคปฏิเสธครับ การที่มึงจะทำเป็นประโยคคำถามง่ายเป็นขี้ครับ มึงสลับประธานกับ verb ช่วยเสร็จแล้วครับ คอกี้ตัวนั้น does that corgi wag its tail คือมันกระดิกหางของมันเองไหม และอย่าลืม question mark สลับ verb ช่วยกับประธานเป็นประโยคคำถามแล้วเห็นปะง่ายปะและทีนี้มึงจะใส่ what where when why เนี่ย มึงก็ใส่ข้างหน้าเนี่ย what does that corgi wag question mark มึงก็ตอบว่า its tail อะไรอย่างเงี้ยเคลียร์ปะฉะนั้นนี่คือ verb to do ครับ do does did ใช้กับ simple tense ครับเคลียร์ไหมส่วนถ้ามึงเป็น wag เติม ed อย่างเงี้ยเป็น wag เติม ed อย่างเงี้ยเนี่ยอันนี้คือช่องสองถูกปะมึงต้องใช้ did มึงก็เอา did มาใส่ตรงนี้ครับ did not ครับ wag its tail ครับ ประโยคคำถามต้องเปลี่ยนเป็นอะไรครับ did ครับ เสร็จแล้วครับ ง่ายปะง่ายดีเฮียไม่มีอะไรยาก เออ ต่อไปอ๋อลืมบอกไป what to do <coughs> what to do เนี่ยใช้กับ affirmative sentence ได้ด้วย เช่น เช่น I do want ปกติพูดว่า I want water ก็พอ ถูกปะถ้ามึงใส่ I do เข้าไป หรือ he does want water หรือ he did want water พวกเนี้ยถ้ามึงใส่เข้าไปนี่คืออดีตนะครับ นี่คือ present นี่คือ past ถ้าใส่เข้าไปมันจะแปลว่ากูแปลของกูเองอะ really really แปลว่าฉันต้องการน้ำจริง ๆ เขาต้องการน้ำจริง ๆ เขาต้องการน้ำจริง ๆ ในอดีต จบ ฉะนั้น do does did มันใส่ใน affirmatives ได้ ก็คือประโยคบอกเล่าได้ เก็ตปะไม่ใช่แค่ negative หรือ question อย่างเดียว นั่นคือ verb to do ครับ ต่อไป verb to be ครับ อย่างรวดเร็วเอาเฮียอะไรดีวะ uh, the world is warming up แล้วกันนะ basic basic ที่สอนนักเรียนทุกคน โลกนั้นกำลังอุ่นขึ้นหรือร้อนขึ้นตอนนี้ครับ นี่คือ present con ครับ เห็นปะมี ing จะมี ing ได้ต้องมีอะไรก่อนครับ is am are ครับ world อันเดียวมึงก็ใช้ is ไปครับ world โลกเดียวใช้ is ไปจบ ถ้ามึงเป็น past ถ้ามึงจะบอกใช้เป็น past con มึงก็เปลี่ยน is เป็น was ครับเนี่ย สักตัวหนึ่งจบ แต่ตอนนี้มันคือปัจจุบันมึงก็ใช้ present ไป get ปะประโยคคำประโยคปฏิเสธง่ายเป็นขี้เลยครับ ประโยคปฏิเสธมึงจำไว้มันคือการใส่ not หลัง verb ช่วย ซึ่งซึ่งอันเนี้ยมันมี verb ช่วยอยู่แล้วเห็นปะมันไม่เหมือนกับ simple ต้องใช้ do does เข้ามาต้องคิดเอง ต้องดูที่ verb ตัวนี้เป็นช่องหนึ่งหรือช่องสอง อันนี้มันมี is อยู่แล้วมึงใส่ not เข้าไปครับ เป็นประโยคปฏิเสธแล้วครับ The world is not warming up now โลกไม่ได้ร้อนขึ้น จบที่เหลือเหมือนเดิมหมด ประโยคคำถามเหมือนเดิมครับ คือการสลับ verb ช่วยกับประธาน เป็นประโยคคำถามแล้วครับ ฉะนั้นคำถามจะต้องเป็น is the world โลกกำลังร้อนขึ้นใช่ไหม ที่เหลือเหมือนเดิมครับ และมึงก็อย่าลืม question mark แค่นี้เองครับ ง่ายปะง่ายอีดอก ง่ายมาก อ๋อ อีดอกแปลว่าครับหรือค่ะนะครับ ในคณะอักษรศาสตร์ โอ้ทุยไม่ใช่ไม่ใช่ อย่าเอาชื่อเข้ามาอย่าเอาชื่อเข้ามา ต่อไป verb to have verb to have เนี่ยใช้กับ perfect tense ครับ ไม่ว่าจะเป็น present perfect หรือ past perfect perfect ต้องมี verb ช่องสาม ed แน่นอน มึง วิธีการใช้บอกไปแล้วไปดูเอง ต้องมี verb ช่องสาม ed แน่นอน ฉะนั้นการที่มี verb ช่องสาม ed ได้เนี่ย มึงต้องมี have has had พูดแบบนี้ไม่เห็นภาพมึงไปดูตัวอย่าง เช่นอะไรดีวะ we have um, learned จะเป็น learned หรือเป็น learned ก็ได้นะครับ learned หรือ learned ก็ได้ อันนี้คือใช้ใน British และอเมริกันนั่นแหละ แต่ถ้าเราเป็น learn เนี่ยส่วนใหญ่ใช้ใน British we have learned um, this video เนี่ย for กี่นาทีแล้ววะ seven minutes เห็นปะจะมี verb ช่อง สาม ได้ มึงต้องมี verb to have ซึ่ง negative ง่ายมากครับ มึงใส่ not เข้าไปตรงนี้ครับ เสร็จ we have not learned this for seven minutes พวกเราไม่ได้เรียนนี้มาเป็นเวลา เจ็ด นาที ประโยค ประโยคคำถามง่ายเป็นขี้ มึงสลับ verb ช่วยกับประธานเสร็จแล้วก็คือ have we learned this for seven minutes และ question mark เนี่ยง่ายปะฉะนั้นเนี่ยมึงทำเป็นแล้วว่าวิธีพูดบอกเล่าเป็นยังไง negative ทำยังไง และประโยคคำถามเป็นยังไง จบ ถ้าสมมติมึงจะถามว่าเราเรียนอะไรมาเป็นเวลา เจ็ด นาทีวะ มึงใส่ what ข้างหน้าแล้วมึงตัด this ทิ้งไป งงปะ what แปลว่าอะไรอะครับ what have we learned ต้องเป็น h ตัวเล็กนะ what have we learned for seven minutes เราเรียนอะไรไป เจ็ด นาทีวะ ไม่รู้เรื่องเหี้ยอะไรเลยครับ ไม่รู้เรียนเหี้ยอะไรไป เราเรียน verb to do verb to be verb to have นะอีกรอบก็คือใช้ในการจำโครงสร้างนะครับเออซึ่ง tense ในภาษาอังกฤษเนี่ยก็จะมีแบบเป็นอย่างเงี้ย wack ไปเลยช่องหนึ่งหรือ wack เติมช่อง สอง ไปเลยก็คือ simple tense ครับ ซึ่งใช้ verb to do does did เข้ามาช่วยนะสรุปอีกรอบ ซึ่งทำไมไม่มี do does did ให้เห็น จริง ๆ มันจะมีอยู่ใน negative question อย่างที่บอกไง เห็นว่าจะใส่ not ได้มึงต้องเอา verb ช่วยเข้ามา จะใส่คำถามได้มึงต้องเอา verb ช่วยเข้ามา verb to be เนี่ยใช้ใน continuous tense ไม่ว่าจะเป็น present con หรือ past con ยังไงมึงก็ต้องพูด ing กันปะมึงต้องพูด warming ถ้าพูด warming เมื่อไหร่เนี่ย มึงก็ต้องเติม is am are ก่อน หรือไม่ก็ was were ก่อน negative ก็ใส่ not เข้าไปได้เลย เห็นปะประโยคคำถามก็สลับ verb ช่วยกับประธานเนี่ย invert จบ is the world warming up จบ verb to have ใช้กับ perfect tense perfect ก็ต้องใช้ verb ช่อง สาม ed เห็นไหมจะมี verb ช่อง สาม ed ได้ก็มี have has แล้วก็มี had จบ ปฏิเสธก็ใส่ not เข้าไปคำถามก็สลับ verb ช่วยกับประธาน เสร็จ ฉะนั้นนี่คือการจำโครงสร้างคร่าวๆคร่าวๆนะครับ ยังไม่ครบนะ ยังไม่ครบยังขาด future ไปแต่แบบสอนแค่นี้ก่อนเพื่อให้เข้าใจภาพมากขึ้น ฉะนั้น present sim เนี่ย present tense เนี่ย มึงก็ต้องมี verb อย่างเดียวครับ ช่อง หนึ่ง past sim ก็ต้อง verb ช่อง สอง ส่วน future ต้องเป็น verb infinitive นะครับทำไมต้องเป็น verb infinitive ที่ไม่ผัน เพราะว่ามันตามหลังเนี่ย verb ช่วย will shall w slash s นี่คือ will shall นะครับ get ปะต่อไป verb เอ่อ continuous จะต้องมี ing ถูกปะ continuous ต้องมี ing ฉะนั้น present con มึงต้องมี is am are มันต้องมี verb to be อะที่เป็น verb ช่องหนึ่งด้วย ที่ verb to be ที่เป็นช่องหนึ่งด้วยก็คือ is am are ส่วน past con มึงเปลี่ยน is am are เป็น was were เสร็จแล้ว ส่วน future มึงมี ing อยู่แล้ว ตามหลัง will shall มึงต้องใช้ verb infinitive infinitive ของ verb to be ก็คือ be มึง get ป่ะมึงมึงก็ใส่ be เข้าไป เสร็จละ ต่อไปถ้าเป็น perfect perfect ยังไงก็ต้องเป็น verb ช่อง สาม ed เว้ย กูจะพูดจนกว่าจะเข้ากระดูกดำของพวกมึงไป แน่นอนต้องใช้ verb to have ครับ ซึ่ง present ของ verb to have ช่องหนึ่งของ verb to have ก็คือ have has get ปะฉะนั้น present อ่ะใช้ have หรือใช้ has ก็ได้ ถ้าประธานคนเดียวมึงใช้ has ถ้าเป็น past มึงเปลี่ยน have has เป็น had ถ้าเป็น future มึงใช้ have ตัวเดียว เพราะว่านั่นคือ verb to have infinitive ตัวเดียว ส่วน perfect con ยังไงมึงก็ต้องมี been บวก ing been บวก ing และ been บวก ing ทีนี้ perfect มาก่อนมึงก็ต้องใช้ verb to have ครับ present ก็ have has เหมือนเดิมครับอ่า past ก็คือ had และ perfect เอ่อ future มึงก็คือ have ตัวเดียว get ปะตัวเดียวเท่านั้น ไม่ว่าประธานจะเป็น he she it มึงก็ต้อง have เพราะมันตามหลัง modal verb ต้องใช้ verb infinitive ฉะนั้นนี่คือวิธีการจำโครงสร้าง tense คร่าวๆ ทั้งหมด มึงจำ verb to do verb to be verb to have ไว้จบ และ tense ทุก tense กูบอกเลยว่าทุก tense ที่พวกมึงเรียนไป มึงไม่ต้องมานั่งท่องอย่างนี้มันแบบมันช่วยท่องได้ท่องได้เว้ยท่องได้ แต่แบบการที่มึงจะจำจริงๆอ่ะคือมึงต้องพูดเว้ย มึงต้องพูด มึงต้อง I do I eat an apple I hate อะไรเงี้ย มึงพูดไปเลย am eating am doing homework แบบตอนนี้มึงทำอยู่ am เนี่ย มึงจะมี ing ได้ มึงต้องมี is am are he's doing am doing I was taking a shower ตอนอดีต อะไรเงี้ย หรือช่อง สาม ed มึงต้องมี have has had มึงจะบอกว่า I've finished my homework มึงก็ต้องเนี่ย มึงจะใช้ verb ช่องสามใช่แบบเสร็จไปแล้ว already อ่ะ มึงจะช่อง สาม ได้ มึงก็ต้องมี have has has แบ่งตามประธานแล้วแต่ เห็นปะ I finished my homework บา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 หรือ been doing มึงก็ต้องมี have has had เหมือนเดิม เก็ตปะฉะนั้นกระจอกมาก I will kick your ass if you don't remember all of these shit จบเถอะเหนื่อยแล้ว bye.